ต้องบอกว่าสภ.นิคมพัฒนาค่ะ มีการโปรโมทห้องพักคุณผู้ชมคะเนี่ยบอกว่าหลุดจองนะขนาดไม่ได้เล็กนะครับ อากาศถ่ายเทดีเลย มีมุ้งลวดมีเหล็กดัดเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าทำให้ชาวเน็ตนะคะ โอ้โห กดไลค์ชอบใจกันรัวๆเลยค่ะ หลังจากที่เพจ Facebook ของสถานีตำรวจภูธรนิคมพัฒนานะคะ ในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งได้มีการโปรโมทห้องพักที่ดูเหมือนว่าแบบนี้ไม่น่าจะมีใครอยากจะเข้าไปพักสักเท่าไหร่นะคะ ทางเพจสถานีตำรวจภูธรนิคมพัฒนาค่ะ มีการออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมกับข้อความนะคะ บอกว่าด่วนห้องว่างหลุดจองสภ.นิคมพัฒนาตามสโลแกน ให้การไม่ดีติดเยอะให้การเลอะเทอะติดเต็ม สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำขนาด ห้าสิบหก ตารางเมตร วงเล็บไม่เล็กนะครับ ห้องสวยพื้นทาสีเขียวลงมันอากาศถ่ายเทดี มีมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลม built-in มีความมั่นคงแข็งแรง มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่งครบจบสไตล์ vintage and minimal ข้างนอกเนี่ยกระทัดรัดแบบมินิมอลเลยข้างในโอ้โหโอโถงอลังการแบบ luxury ให้การดีเออให้การไม่ดีติดเยอะ ให้การเลอะเทอะเนี่ยติดเต็มครับอืมคุณผู้ชมคะแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โหเห็นโพสต์ดังกล่าวนะคะ คือพอโพสต์ถูกแชร์ลงไปในโซเชียลทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะบางคนบอกโพสต์แบบนี้ไม่น่าอยู่นะ ถ้ามี Wi-Fi ก็น่าสนใจอยู่นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมียอดไลค์ถึง ห้าจุดแปด หมื่นไลค์แล้วก็แชร์ออกไปแล้วหมื่นกว่าครั้งค่ะ เรื่องนี้ถือว่าสร้างรอยยิ้มให้กับโลกโซเชียลได้เป็นอย่างดีแต่ทางที่ดีไม่ต้องไปอยู่ดีที่สุดค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ